สวัสดีค่ะ มาพบกับหลุมดำนะคะ Black Hole อ่านหนังสือมนุษย์ต่างดาวยึดโลกกัน ตอนนี้ก็คลิปนี้ก็เป็นตอนที่ แปด แล้วนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่มนุษย์ต่างดาวจากผู้รู้ ห้วงอวกาศอันกว้างใหญ่ไพศาลปราศจากขีดขั้นอันจำกัด ดาษดื่นไปด้วยดวงดาวนั้นมีคำถามมากมายสุดจะคณานับ คำถามที่มนุษยชาติมักจะถามตนเองอยู่เสมอก็คือ ในจักรวาลนี้นอกจากมนุษย์โลกยังมีสิ่งมีชีวิตอยู่แล้ว บนดาวดวงอื่นจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่หรือไม่ หรือมีเพียงมนุษย์โลกเท่านั้นที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ถ้าหากว่ามีพวกเขามีความเป็นอยู่อย่างไร ยังอยู่ระหว่างการวิวัฒนาการเหมือนเมื่อหลายพันปีก่อนบนผืนโลกนี้ หรือก้าวเกินโลกเราไปจนเกินกว่ามนุษย์โลกจะตามได้ทัน ขอนำท่านไปสัมผัสชีวิตความเป็นอยู่และอารยธรรมของมนุษย์ดาวศุกร์และดาวอังคาร หรือเรียกว่ามนุษย์นอกพิภพ ณ บัดนี้ <laughs> มา มาถึงดาวพระศุกร์ใน อันนี้มันเป็นหนังสือเก่าอะค่ะ หนังสือเขาจะเขียนว่าดาวพระศุกร์ แต่แอดขออนุญาตตัดสั้นๆเป็นดาวศุกร์เนาะ ดาวศุกร์ Venus ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุด มีระยะห่างประมาณ สี่สิบเอ็ดล้านสองแสนแปดหมื่นกิโลเมตร เป็นดาวดวงที่สองที่อยู่ถัดจากดวงอาทิตย์ มีเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร ใกล้เคียงกับโลกแต่เล็กกว่า ไม่มีดวงจันทร์เป็นบริวาร หมุนรอบดวงอาทิตย์รอบละ สองร้อยยี่สิบห้า วัน และหมุนรอบตัวเอง โดยหมุนจากตะวันตกสู่ตะวันออก ซึ่งผิดกับโลกและดาวเคราะห์ดวงอื่น ที่หมุนจากตะวันออกสู่ตะวันตก เมื่อยืนสังเกตบนโลกนี้จะเห็นดาวศุกร์เป็นดวงที่สว่างที่สุดบนท้องฟ้า ถ้าเห็นในตอนเช้าเราจะเรียกดาวศุกร์ว่าดาวกัลปพฤกษ์ หรือดาวประกายพฤกษ์ แต่ถ้าเห็นในตอนค่ำจะเรียกว่าดาวประจำเมือง ชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์ประมาณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ แต่มีไอน้ำ ความหนาแน่นใกล้เคียงกับโลกมากกว่าดาวเคราะห์ดวงอื่น แต่มีความดันบรรยากาศมากกว่าโลกถึงร้อยเท่า อุณหภูมิเฉลี่ยที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง องศาเซลเซียส ร้อนพอที่จะละลายตะกั่วได้ จึงมีอากาศร้อนทั้งกลางวันและกลางคืน อุณหภูมิของพื้นผิวสูงพอที่จะทำให้หินอ่อนตัว ทำให้เกิดรอยแตกทุกหนทุกแห่ง สภาพพื้นผิวส่วนใหญ่เป็นภูเขาไฟ เต็มไปด้วยชั้นหินที่แตกหัก มีปล่องภูเขาไฟจำนวนมาก ถัดมาคือดาวอังคาร Mars ชื่อได้จากเทพเจ้าสงคราม ดาวอังคารดาวเคราะห์สีแดงหรือเทพเจ้าแห่งสงคราม เป็นดาวเคราะห์ดวงที่สี่ถัดจากดวงอาทิตย์ ห่างจากโลกประมาณ แปดสิบหกล้านหกแสนกิโลเมตร สามารถมองเห็นได้ชัดค่อนไปทางทิศตะวันออก เพราะว่ามีสีแดงสว่างไสวผิดจากดาวดวงอื่น มีเส้นผ่าศูนย์กลาง หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร เมื่อนำมาเทียบกับโลกที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร จะเห็นได้ว่ามีขนาดเล็กเกือบครึ่ง และมีความหนาแน่นเพียง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของโลกเท่านั้น การหมุนโคจรรอบดวงอาทิตย์ค่อนข้างจะเป็นวงกลม ทำเอียงกับดวงอาทิตย์เกือบจะเท่ากับที่โลกทำคือประมาณ ยี่สิบสาม องศา ดาวอังคารมีฤดูกาลเหมือนโลกของเรา หมุนรอบโลกรอบละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามสิบเอ็ด นาที และโคจรรอบดวงอาทิตย์รอบละ หกร้อยแปดสิบเจ็ด วัน ดาวอังคารมีดวงจันทร์เป็นบริวารสองดวงคือโฟโบสและเดโมส ขนาดเล็กและรูปร่างไม่สม่ำเสมอ มีพื้นผิวเป็นปล่องภูเขาไฟ ชั้นบรรยากาศของดาวอังคารเหมือนกับดาวศุกร์ คือมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นส่วนประกอบ มีไนโตรเจนและออกซิเจนเป็นจำนวนน้อย ท้องฟ้าในเวลากลางวันมีสีชมพู เกิดจากธุลีฝุ่นละเอียดในบรรยากาศ มีอุณหภูมิประมาณ สิบ องศา แต่ในเวลากลางคืนอุณหภูมิจะลดต่ำลงถึงลบเก้าสิบ องศาเซลเซียส สภาพภูมิอากาศพบภูเขาไฟมีรอยแตกที่วิ่งตัดเป็นทางยาวคล้ายคลอง ตั้งแต่บริเวณขั้วโลกของดาว จนถึงเส้นศูนย์สูตรมีเหวขนาดใหญ่ รายล้อมด้วยที่ราบอันกว้างใหญ่ที่เกิดจากลาวา สิ่งหนึ่งที่บนดาวอังคารมีเหมือนกับโลกนั่นก็คือพีระมิด เพียงแต่ว่ามันใหญ่โตมากกว่าพีระมิดบนโลกเรามาก ความเป็นอยู่ของมนุษย์ต่างดาว ชาวดาวศุกร์กับดาวอังคาร เป็นดาวเคราะห์ที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เช่นเดียวกับดาวราหูวงเล็บโลก และมนุษย์ทั้งสองดาวนี้ก็มีความเกี่ยวข้องกับมนุษย์บนดาวราหู ดวงนี้นับพันๆปีมาแล้ว มนุษย์ดาวศุกร์และดาวอังคารมีระบบความเป็นอยู่คล้ายกันคือ มีเจ้าแห่งโลกเป็นผู้ปกครองสูงสุด มีหัวหน้าผู้ปกครองประชาชนเรียกว่าชีฟ การปกครอง ระบบการปกครองเป็นอันหนึ่งอันเดียวไม่แบ่งแยกเป็นประเทศ แต่เขาแบ่งเป็นเผ่าซึ่งมีสองเผ่าคือเผ่ากินมังสวิรัติและเผ่ากินเนื้อ เจ้าแห่งโลกและหัวหน้าปกครองประชาชนได้มาจากการเลือกตั้ง สตรีมีสิทธิรับสมัครเลือกตั้ง ขั้นแรกสมัครรับเป็นหัวหน้าก่อนแล้วหัวหน้าจะสมัครรับเลือกตั้งเป็นเจ้าแห่งโลก การสมัครรับเลือกตั้งผู้สมัครจะต้องมีความรู้ความสามารถโดยใช้ผลงานทางวิทยาศาสตร์เป็นเกณฑ์สำคัญจนกระทั่งเป็นที่ยอมรับว่าเหนือจากผู้อื่นเหนือกว่าผู้อื่นก็จะได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้า บรรดาหัวหน้าทั้งหลายรับสมัครก็จะตั้งเป็นเจ้าโลกด้วยวิธีเดียวกัน ผู้นำดาวศุกร์ ผู้นำดาวศุกร์ภาษาดาวศุกร์เรียกว่าบาฮาบูลา เป็นผู้นำปกครองสูงสุด มีพลเมือง สิบเจ็ด ล้านคน มีหัวหน้าปกครอง สิบเจ็ด คน หัวหน้าแต่ละคนดูพลเมืองจำนวน หนึ่ง ล้านคน ผู้นำดาวอังคาร เจ้าแห่งโลกดาวอังคาร ภาษาดาวอังคารเรียกว่าเอลซูล่า เป็นผู้ปกครองสูงสุด ปัจจุบันดาวอังคารมีพลเมือง เจ็ด ล้านคน มีหัวหน้าปกครอง สิบสี่ คน หัวหน้าแต่ละคนดูแลพลเมืองจำนวน ห้าแสน การเลือกตั้งในดาวศุกร์และดาวอังคารเป็นการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรม ชีวิตความเป็นอยู่ของโลกในดาวศุกร์กับดาวอังคารล้วนแต่มีส่วนแตกต่างกันบ้าง แต่โดยมากจะคล้ายคลึงกัน โครงสร้างร่างกายของมนุษย์ดาวศุกร์และดาวอังคารนั้น ได้วิวัฒนาการเปลี่ยนไปตามกาลเวลาที่ผ่านไป เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตได้ภายใต้บรรยากาศของดวงดาวนั้น เช่นเดียวกับมนุษย์โลกที่มีโครงสร้างร่างกายที่เหมาะสมกับชั้นบรรยากาศของเราโดยเฉพาะ โครงสร้างร่างกายของมนุษย์โลกวงเล็บราหู เกิดจากเซลล์ต่างๆ ห้าหมื่น ล้านเซลล์รวมกันเป็นร่างกาย มีกระแสไฟฟ้าภายในร่างกายถึง สองหมื่น โวลต์ สำหรับสร้างพลังงานความร้อนทำให้ร่างกายเคลื่อนไหว มีตัวลมทำให้เกิดการหายใจ โครงสร้างร่างกายของมนุษย์ดาวอังคารและดาวศุกร์ประกอบด้วยเซลล์ เจ็ดหมื่น ล้านเซลล์ มีกระแสไฟฟ้าในร่างกาย สี่หมื่น โวลต์ เนื่องจากการรวมตัวของเซลล์ที่ต่างไปจากมนุษย์ทำให้เลือดของชาวมนุษย์ดาวอังคารและดาวศุกร์จางกว่าเลือดของโลกของของมนุษย์โลก เมื่อเขามาสัมผัสอากาศของโลกผิดทำให้เร็ว มนุษย์อังคารปกติปกติมนุษย์ดาวมีร่างกายที่สูงเป็นสองเท่าของมนุษย์บนโลกนี้ ครั้นมนุษย์ในโลกนี้ไปรบกวนเขามาก เขาจึงจับมนุษย์โลกนี้ไปตรวจสอบเพื่อวิเคราะห์ร่างกายอย่างละเอียดที่ดาวศุกร์
เวลานี้เขาสามารถปรับโครงสร้างร่างกายให้ลดลงมาใกล้เคียงกับมนุษย์ในโลกนี้เพื่ออยู่ปะปนด้วย มนุษย์ดาวศุกร์มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกัน สวยงาม สีผิวเหมือนกัน หน้าตาเป็นสี่เหลี่ยม รูปหน้าสี่เหลี่ยม ศีรษะโต แขนขาลีบ มีนิ้วเพียงข้างละสามนิ้ว ที่เป็นเช่นนี้เพราะเขาไม่ต้องออกแรง เมื่อต้องการอะไรก็กดปุ่มให้เครื่องมือทำงาน แต่ระบบกดปุ่มก็ไม่ได้ใช้กำลังแขนขาจึงลีบ มนุษย์ดาวอังคารปกติมีขนาดครึ่งหนึ่งของมนุษย์โลก ในขณะที่แต่ขณะนี้ก็ได้ปรับปรุงโครงสร้างร่างกายให้สูงใหญ่ขึ้นใกล้เคียงกับมนุษย์โลกนี้แล้ว เพื่อส่งมาปะปนอยู่กับมนุษย์โลก เช่นเดียวกับมนุษย์ดาวศุกร์ มนุษย์ดาวอังคารมีหน้าตาสวยงาม ผู้ชายรูปหน้ากลม ผู้หญิงรูปหน้าไข่ผิวสีทอง ดูยังไงก็ไม่แก่
เผ่าพันธุ์ มนุษย์ดาวศุกร์และดาวอังคารแบ่งเป็นสองเผ่าคือเผ่ากินมังสวิรัติและเผ่ากินเนื้อ เผ่ากินมังสวิรัติจะไม่มีฟันตั้งแต่เกิด แต่ใส่ฟันปลอมที่ทำด้วยหยกขาว เวลายิ้มจะเห็นฟันเงางามเหมือนกันหมด เผ่านี้แต่งกายด้วยชุดสีขาวนวล ถือศีลบริสุทธิ์ อาหารการกินของพวกเขาจะปั่นและบดเป็นของเหลวที่ดื่มไม่ต้องเคี้ยว ส่วนเผ่ากินเนื้อสัตว์ เผ่านี้จะกินแต่สัตว์เล็กไม่กินสัตว์ใหญ่มีฟันตั้งแต่เกิดแต่ฟันไม่สวย สังเกตว่าเผ่าไหนเป็นเผ่าไหนให้ดูที่ฟันและเวลายิ้ม กลุ่มนี้จะแต่งกายด้วยชุดสีดำ มนุษย์สองเผ่านี้แตกต่างกันคือเผ่ากินอาหารมังสวิรัติจะใช้สมองมีหน้าที่เป็นเสนาธิการ ส่วนเผ่ากินอาหารเป็นเนื้อ มีหน้าที่เป็นนักรบ เนื่องจากเผ่ากินเนื้อถือศีลไม่บริสุทธิ์ ประชาชนสองเผ่าจึงแยกกันอยู่ไม่ปะปนกัน การสมรสของเผ่ากินอาหารมังสวิรัติกับเผ่าเนื้อสัตว์ จะแต่งงานเฉพาะคนในเผ่าของตนเท่านั้น ไม่แต่งงานข้ามเผ่าพันธุ์ เมื่อแต่งงานแล้วเขาจะมีสัญลักษณ์ที่ใบหน้าให้รู้ว่ามีคู่แล้ว ระบบอวัยวะภายในของเขาเหมือนกับมนุษย์โลก คือมีหัวใจ ปอด ลำไส้ ระบบขับถ่าย ระบบการได้ยิน ของเขานั้นดีกว่าของโลก สมองเขาพัฒนาไปไกลกว่าโลกเรามาก พวกเขามีอายุได้ถึง สามร้อยถึงห้าร้อย ปี การศึกษาโลกสองดวงนี้ จัดการระบบการศึกษาให้เป็นวิทยาศาสตร์เป็นเอก วิศวกรรมเป็นวิชาโท ความเจริญทางวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์บนดาวสองดวงนี้เจริญก้าวหน้ามาก ทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะระบบการศึกษาและค่านิยมทางสังคมที่เน้นความรู้ทางวิทยาศาสตร์ แม้จะมีการคัดเลือกหัวหน้ารวมถึงตำแหน่งเจ้าโลก ก็ใช้วิธีการแข่งขันในเรื่องทางวิทยาศาสตร์ ข้อพิสูจน์ในเรื่องความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ของสองดาวนี้ เราจะเห็นได้ว่าถ้ามนุษย์เรายิงจรวดเข้าไปยังดวงดาวของเขา พอยานอวกาศเข้าไปใกล้ในระยะ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรก่อนถึงดวงดาว จะพบกระแสต้านของแม่เหล็กชนิดหนึ่ง เป็นแม่เหล็กที่ใช้ไฟฟ้าที่ซึ่งดึงดูดมาจากดวงอาทิตย์ เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้สัญญาณติดต่อระหว่างยานอวกาศกับมนุษย์บนพื้นโลกนั้นถูกตัดขาดหายไป อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่ามนุษย์โลกนี้จะสามารถคิดทำลายกระแสต้านเข้าไปได้ จนถึงโลกของเขาก็ต้องตายอยู่ดี ทั้งนี้เพราะอากาศและอาหารไม่เหมือนกัน แต่มนุษย์ของดาวทั้งสองสามารถบุกโลกนี้ได้เพราะเขาได้จับมนุษย์โลกนี้ไปศึกษาร่างกายไว้หมดแล้ว จะกล่าวโดยสรุปก็คือ มนุษย์ดาวศุกร์มีความเจริญทางวิทยาศาสตร์ล้ำหน้าจากมนุษย์นี้ จากมนุษย์โลกนี้ไป สองร้อย ปี และดาวอังคารมีความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ล้ำหน้ามนุษย์โลกนี้ไป หนึ่งร้อย ปี การคมนาคม แม้ว่าดาวสองดวงนี้จะมีความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์มาก แต่เขาก็รักษาสิ่งแวดล้อมอย่างดี ไม่มีการสร้างถนน ไม่มีการสร้างรถยนต์ ระบบคมนาคมของเขา ไม่มีรถติดเหมือนมนุษย์โลก ปราศจากมลภาวะ การเดินทางไปเมืองต่างๆของเขาจึงใช้จานบิน แต่ละเมืองของเขามีที่ให้จานบินลงจอดเสมือนหนึ่งสนามบินในโลกของเรา ลงแล้วจะไปไหนในระยะทาง ห้าถึงแปด กิโลเมตรก็เดินไป พวกเขาชอบเดิน ถือว่าเป็น ถือว่าการเดินเป็นการออกกำลังกาย เพราะความเป็นอยู่ของพวกเขาสะดวกสบายเกินไป ถ้าเดินไกลเกิน แปด กิโลเมตร เขาจะไปด้วยม้าบิน อ่ะ มาดูว่าม้าบินคืออะไรนะ เขาสร้างม้าบินไว้มองดูเผินๆเหมือนม้า จริงๆทุกบ้านก็จะมีสิทธิ์สร้างม้าบินจะไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องใช้จานบินก็ใช้ม้าบินเอา เมื่อประมาณ สองหมื่น กว่าปีที่แล้วสมัยราชวงศ์ซิงหลิง เอ่อ คือสมัยที่พระเจ้าแม่กวนอิม เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ เมื่อประมาณ สองหมื่น กว่าปีมาแล้วในสมัยราชวงศ์ซิงหลิง คือสมัยที่เจ้าแม่กวนอิมยังมีสังขารอยู่ มนุษย์ต่างดาวเคยมาสอนมนุษย์ในดาวโลกนี้สร้างม้าบินเพื่อใช้ในการคมนาคมมาแล้ว ขออนุญาตไปหาข้อมูลเพิ่มเติม พีระมิด พีระมิดขึ้นชื่อลือชาในประเทศอียิปต์ และได้ได้รับการยกย่องว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนั้น เป็นผลงานของมนุษย์ต่างดาวที่ได้มาสอนให้มนุษย์สร้างขึ้น เป็นมรดกตกทอดมาจนถึงทุกวันนี้ ฉะนั้นการจะกล่าวได้ว่ามนุษย์ต่างดาวเคยมาโลกเราแล้ว นับเป็นพันปีมาแล้ว บ้านเรือน อาคารบ้านเรือนของโลกทั้งสองนี้ไม่เหมือนสภาพโลกของมนุษย์เรา เพราะบรรยากาศของดาวศุกร์นั้นร้อนกว่าโลกเราหลายเท่า ร้อนพอที่จะละลายตะกั่วได้จึงไม่สามารถสร้างบ้านเรือนอยู่บนนั้นได้ ส่วนมนุษย์ดาวอังคารสร้างบ้านเรือนอยู่ใต้ดิน ลึกลงไปจากพื้นดิน ห้าร้อย เมตร แต่ของดาวศุกร์อากาศร้อนกว่ามาก จึงต้องขุดลึกลงไปมากกว่าดาวอังคารอีก สองร้อย เมตร คือประมาณ เจ็ดร้อย เมตร และอยู่กันใต้ดินแบบธรรมชาติ อากาศใต้ดินไม่ร้อน มีแต่ความอบอุ่นไม่มีฤดูกาล ถ้าท่านสังเกตว่าไปตามถ้ำต่างๆ หน้าร้อนภายในถ้ำจะเย็น แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวภายในถ้ำจะอบอุ่น นี่คือธรรมชาติของถ้ำ บ้านเรือนของเขาสร้างด้วยหินที่อยู่ใต้ดิน มีความแข็งแรงทนทานมาก แม้ปืนใหญ่บนโลกนี้ก็ไม่สามารถยิงให้ทำลายได้ พวกเขาตัดหินจากภูเขาเป็นก้อนๆมาสร้างอาคาร โดยใช้แม่เหล็กพิเศษดูดหินขึ้นมาเรียง เป็นอาคารอยู่ใต้ดิน ฉะนั้นการส่งกล้องไปสำรวจโลกของเขาจึงไม่สามารถทำได้ จะไม่สามารถส่องเห็นสภาพบ้านเรือนของเขาและประชาชนของเขา เมื่อพิจารณาดูรูปถ่ายที่ที่ส่งสัญญาณมาจากโลกนั้นก็จะดูเหมือนว่าไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่ นอกจากนี้จำนวนประชากรที่มีอยู่น้อยนิดเพียงไม่กี่ล้านคนก็เป็นสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้ยากต่อการตรวจพบชุมชนบนดวงดาวทั้งสอง การแต่งกาย มนุษย์ดาว มนุษย์ต่างดาวสวมเสื้อผ้าที่ทำจากใยแมงมุมยักษ์ที่มีอยู่บนดาวศุกร์และดาวอังคาร มีลักษณะเป็นเนื้อนิ่มใส่แล้วแนบเนื้อ แต่มีความแข็งแกร่งยิ่งกว่าโลหะใดบนโลก แม้ระเบิดปรมาณูทำลายก็ทำไม่ได้ เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายแบ่งเป็นสองสีคือ ก็ตามเผ่าอะนะคะ ก็คือเผ่ามังสวิรัติก็แต่งตัวด้วยสีขาว ส่วนอีกเผ่าหนึ่งที่กินเนื้อก็สีดำ ถัดไปนะคะน้ำ วิวัฒนาการทางวิทยาศาสตร์ของเขาเจริญก้าวหน้ามาก สามารถขุดทะเลสาบขนาดใหญ่เก็บกักน้ำไว้ใต้ดิน ซึ่งรับน้ำมาจากภูเขา มีระบบชลประทานของเขากระจายน้ำใต้ดินส่งถึงทุกบ้าน พืชผักต่างๆสามารถปลูกใต้ดินได้โดยไม่ต้องใช้สารเคมี โรงไฟฟ้า บ้านแต่ละหลังเขาจะมีการผลิตไฟฟ้าจากพลังแสงอาทิตย์หรือพลังงานจากลมมาปั่นให้เกิดไฟ นอกจากนี้ยังมีโรงไฟฟ้าซึ่งเป็นกัมมันตภาพรังสีอย่างของอเมริกา หรืออีกนัยหนึ่งคือโรงไฟฟ้าพลังนิวเคลียร์นั่นเอง เขามีโรงไฟฟ้าทั้งหมดประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย โรงทั่วทั้งดวงดาวใต้ดิน โทรศัพท์ ดาวศุกร์และดาวอังคารมีเครื่องพูดโทรศัพท์ระหว่างเผ่า และระหว่างดวงดาวด้วย เครื่องโทรศัพท์ของเขามีขนาดเล็กกว่าปากกาของเรา จึงถือเป็นการแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของทางวิทยาศาสตร์ของพวกเขาได้เป็นอย่างดี เศรษฐกิจและเงินตรา สองดาวนี้ ดวงดาวทั้งสองแห่งนี้ค้าขายแบบธรรมชาติ ใช้ระบบสกุลเงินเดียวกันทั้งดวงดาว สวนสัตว์ บนดวงดาวนี้มีสวนสัตว์ธรรมชาติดูประหนึ่งเป็นการอนุรักษ์ให้กับโลกมนุษย์ คือมีทั้งไดโนเสาร์ <laughs> กล่าวคือมีไดโนเสาร์เขาบอกว่าเมื่อเขามาช่วยสร้างพีระมิดให้อียิปต์เขาได้เอาไดโนเสาร์ไปเพาะเลี้ยงไว้ให้เรา สัตว์หลายชนิดที่โลกได้สูญพันธุ์ไปแล้วที่ดาวดวงนี้ก็ยังมีอยู่และตัวใหญ่ด้วย ที่น่าสนใจก็คือโลกของสองดาวนี้ ไม่มีสัตว์อยู่สองชนิดคือเสือกับสิงโต ทั้งนี้เพราะเขาไม่ต้องการสัตว์ที่กินเนื้อ เนื่องจากไม่อยากให้มีกลิ่นคาวปรากฏอยู่ในโลกของเขา อย่างไรก็ตามเขาก็มีช้างม้าวัวควายและสัตว์กินพืชอื่นๆ ความเป็นอยู่ มนุษย์ต่างดาวสองดวงนี้อยู่กันอย่างสันโดษสงบแบบธรรมชาติ สังคมของเขาตามปกติแล้วจะไม่ออกจากบ้าน แต่ประมาณสัปดาห์หนึ่งหรือสิบวัน เขาจะมีกำหนดชุมนุมกัน นัดชุมนุมเป็นกลุ่มๆ การชุมนุมพบปะจะไม่มีการกินเหล้าเมายา พวกเขาจะดื่มน้ำผลไม้ การพักผ่อนหย่อนใจของมนุษย์สองดาวนี้มีมีการไปท่องเที่ยวตามธรรมชาติ ไม่มีโรงมหรสพหรือสถานเริงรมย์ใดๆ เออ บางประโยคมันก็ตลกตลกอะค่ะ ไม่ ไม่ต้องรณรงค์เรื่องโรคเอดส์ ไม่ต้องรณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อม เขาอยู่อย่างธรรมชาติและไม่มีถนน ค่านิยม เป็นที่น่าสังเกตและเปรียบเทียบอย่างชัดเจนว่าระหว่างมนุษย์ต่างดาวกับมนุษย์โลกของเรานี้คือค่านิยมทางสังคมกล่าวคือ มนุษย์ต่างดาวเหล่านี้เห็นว่ามนุษย์โลกเรานั้นถือว่าเงินตราสำคัญเป็นเอก ส่วนโลกของเขาถือว่าวิทยาศาสตร์เป็นเอก อย่างไรก็ตาม ใครก็ตาม ที่เป็นหัวหน้าหรืออยากจะเป็นเจ้าโลกต้องพยายามคิดที่จะผลิตสิ่งที่เหนือกว่าสิ่งที่มีอยู่ด้วยความสามารถที่จะสร้างสิ่งมหัศจรรย์ขึ้น จึงจะได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าหรือเป็นเจ้าโลก ไม่ใช่การเอาเงินไปซื้อตำแหน่งเหมือนประเทศต่างๆในโลกนี้ ค่อนข้างจะแขวะเล็กน้อย ศาสนามนุษย์ต่างดาวเข้าถึงสัจธรรมอันเป็นพระเจ้าแห่งจิตวิญญาณ อย่างที่เราถือว่าเข้าถึงพุทธะ ทุกคนมีพุทธะในใจ สามารถเข้าถึงพุทธะตามบารมีของแต่ละชาติ มนุษย์ดาวอังคารและมนุษย์ดาวศุกร์ยึดมั่นในหลักจริยธรรมและศีลธรรมในจิตใจ ดังนั้นพวกเขาจะไม่มีการนับถือพระเจ้าหรือศาสนาใดๆ พวกเขาจะประพฤติตนอยู่ในหลักกฎระเบียบที่วางไว้ดีแล้ว ทุกคนอยู่กันอย่างสงบสุขไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ถัดมานะคะ จานบินและ ยู เอฟ โอ จานบินของเขาสร้างขึ้นจากใยแมงมุม มีศูนย์กลางการเลี้ยงแมงมุมชนิดหนึ่ง ซึ่งมีเฉพาะบนโลกดาวศุกร์และดาวอังคาร แมงมุมตัวนี้มีขนาดใหญ่เท่าโต๊ะ เขาใช้ใยแมงมุมมาสร้างจานบิน และชุดอวกาศที่ใช้เดินทาง ใยแมงมุมที่ทอมานั้นเป็นสีนิล มีคุณสมบัติเป็นเหล็กกล้าที่ยอดเยี่ยม มีน้ำหนักเบา แต่มีความแข็งแกร่งมาก อาวุธใดในโลกนี้แม้แต่ระเบิดปรมาณูก็ทำลายไม่ได้ แต่มีพลังงานชนิดหนึ่งที่มนุษย์บนโลกนี้ประดิษฐ์ขึ้นและสามารถทำทำลายวัสดุนี้ขึ้นได้ ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ในโลกกำลังสนใจใยของแมงมุมชนิดหนึ่งมาก เพราะพบว่าสามารถนำใยแมงมุมมาผลิตเป็นวัสดุที่มีคุณภาพสูงได้ เช่น การทำสายเคเบิลที่ทนทาน ทำด้ายเย็บแผลที่ถูกสุขลักษณะ เพราะใยแมงมุมนั้นได้รับการทดสอบแล้วพบว่ามีความเหนียว ทนทานกว่าใยสังเคราะห์ใดๆ และเหนียวยิ่งกว่าเหล็กกล้าเสียอีก ลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งของใยแมงมุมคือ มีน้ำหนักเบา มีความเหนียวยืดหยุ่นและแข็งแกร่ง คุณสมบัตินี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์มีความคิดที่จะใช้ใยแมงมุม เคลือบลำตัวเครื่องบินและหมวกนิรภัย ส่วนในการแพทย์ ก็คิดที่จะใช้ใยแมงมุมมาทำเป็นด้ายเย็บแผล เพราะใยชนิดนี้ไม่ทำปฏิกิริยาต่อภูมิคุ้มกันของร่างกาย และเมื่อได้รับความชื้นมันก็จะหดตัวทำให้มีประสิทธิภาพในการสมานแผลดีกว่าด้ายธรรมดา อุตสาหกรรมสิ่งทอเสื้อผ้าที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในอนาคต โดยเปลี่ยนจากใยสังเคราะห์มาเป็นใยแมงมุมทอเป็นเสื้อผ้าแทน เพราะมีสีสันแปลกตา น้ำหนักเบาและมีการยึดเหนี่ยวยืดหยุ่นอีกด้วย พลังขับเคลื่อนของจานบินเขาไม่ใช้พลังงานเหมือนกับบ้านเรา เขาเติมของเหลวชนิดหนึ่งที่ดูเหมือนน้ำเพียงหนึ่งแก้ว ผ่านหม้อกรองไปทำปฏิกิริยาไฟที่ได้จากแสงอาทิตย์ สามารถสร้างพลังงานที่ใช้ในการขับเคลื่อนจานบินไปได้ไกลถึง สองหมื่น ไมล์ ระบบการสร้างพลังงานนี้เป็นการใช้น้ำทำปฏิกิริยากับไฟให้เกิดพลังงานพุ่งออกไป ซึ่งทำให้ใช้เชื้อเพลิงในปริมาณน้อย แต่ให้พลังงานในการขับเคลื่อนมาก ลักษณะของจานบินจะไม่มีใบพัด ไม่มีกังหัน ไม่มีไอพ่น ไม่มีปีก มีขนาดเล็กและน้ำหนักเบา การเคลื่อนไหวของจานบินเป็นไปได้ไวมาก ไวกว่าแสง เพราะขับเคลื่อนด้วยพลังงาน ไม่ใช่ขับเคลื่อนด้วยสสาร จานบินสามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วในทุกทิศทาง และสามารถหยุดนิ่งได้กับที่ สามารถเคลื่อนที่ได้ทั้งในอากาศและในน้ำ สามารถเคลื่อนที่จากที่สูงและจากอากาศลงสู่น้ำ และเคลื่อนที่ในน้ำเช่นเดียวกับเรือดำน้ำ การขับเคลื่อนที่กลับสู่อากาศได้โดยที่เครื่องไม่ดับ เขาสามารถเร่งความเร็วของจานบินจนถึงระดับสูงสุด คือหายไปจากสายตาในช่วงพริบตาที่เรียกว่าหายวับไปเลย จานบินเคลื่อนที่ได้โดยไม่ไม่มีเสียง มนุษย์โลกนี้ไม่สามารถจับเสียงของจานบินได้เพราะพวกเขาสามารถเก็บเสียงได้ไว้ภายในไม่ให้ออกไม่ให้มีเสียงออกมา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ใช้ในการสร้างจานบินดังกล่าวข้างต้นเป็นข้อพิสูจน์ให้เห็นถึงความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ของมนุษย์ต่างดาวสองกลุ่มนี้ที่ล้ำหน้ากว่ามนุษย์โลกเราอย่างมาก ศูนย์กลางการบิน ปัจจุบัน ณ ปี พอศสองพันห้าร้อยสามสิบหก มนุษย์ต่างดาวมีจานบินรบจำนวน สองร้อย ลำ ศูนย์กลางของจานบิน ศูนย์กลางการบินของดาวศุกร์และดาวอังคารมีขนาดใหญ่กว่าศูนย์กลางการบินในโลกนี้ เครื่องมือวิทยาศาสตร์ทุกระบบล้วนเจริญก้าวหน้ากว่ามาก กองบัญชาการของเขามีตึกแบบเพนตากอนในสหรัฐอเมริกา แต่ใหญ่กว่ามาก ภายในนอกจากจะมีข้อมูลระบบกาแล็กซี่ต่างๆอย่างละเอียด เขายังมีแผนผังข้อมูลของมนุษย์โลกด้วย รู้ถึงขนาดว่าสหรัฐอเมริกาและโซเวียตมีอาวุธชนิดไหน อยู่พิกัดไหนบ้าง และรู้ตำแหน่งของประเทศที่ใช้เป็นจุดส่งยานอวกาศไปสำรวจดาวของเขา การติดต่อกับมนุษย์นอกพิภพ ความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ด้านอวกาศ ขณะนี้มนุษย์โลกยังไม่สามารถเดินทางไปยังดวงดาวใดๆได้เลย นอกจากไปด้วยจิต ความลี้ลับของจักรวาลยังมีอีกมากที่ต้องเข้าไปพิสูจน์ ก็ต้องพิสูจน์กันด้วยจิตวิญญาณของท่านเท่านั้น หรืออย่างมากก็คือส่งเป็นยานอวกาศ ต่อไปนี้ไม่มีทางที่จะส่งไปถึงพื้นผิวของดาวศุกร์และดาวอังคารได้ ทั้งนี้เพราะจะถูกทำลายเสียก่อนเมื่อใกล้เมื่อเข้าใกล้ดาวดังข่าวที่เราได้ยินอยู่บ่อยๆ เรากล้าท้าอีกร้อยล้านปีมนุษย์ก็ไม่สามารถไปเหยียบดาวศุกร์กับดาวอังคารได้ การติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวสองดวงนี้มีเพียงใช้พลังจิตในการติดต่อ และขึ้นอยู่กับมนุษย์ผู้นั้นว่ามีพลังจิตมากน้อยแค่ไหน ในการส่งกระแสจิตทะลุไปนอกโลกได้หรือไม่
ว่ากันว่าจิตวิญญาณเคลื่อนไหวเร็วยิ่งกว่าจานบิน เคลื่อนไหวเร็วยิ่งกว่าแสง เคลื่อนไหวเร็วยิ่งกว่าไฟ เคลื่อนไหวเร็วยิ่งกว่าน้ำ นั่นคือท่านต้องมีความบริสุทธิ์แห่งจิต เพราะฉะนั้นงบประมาณที่ประเทศมหาอำนาจได้ทุ่มเทลงไปกับการพัฒนาวัตถุในโครงการอวกาศ เพื่อมุ่งที่จะเดินทางไปยังดวงดาวอื่นๆนั้นนับเป็นความคิดที่ผิดทิศทาง ถ้าหากใช้งบประมาณจำนวนดังกล่าวมุ่งเน้นพัฒนาจิตวิญญาณของมนุษย์ ให้มีความบริสุทธิ์ ข้าพเจ้าคิดว่าโลกนี้น่าจะมีสันติสุขมากกว่าที่เป็นอยู่นี้ หมายเหตุ การที่ยานอวกาศมาพาธไฟเดอร์สามารถร่อนลงสู่พื้นผิวของดาวอังคารได้นั้น เป็นเพราะดาวอังคารเขาอนุญาตให้ลง เพื่อจะได้ศึกษาเทคโนโลยีของโลกว่ามนุษย์มีความก้าวหน้าถึงขั้นไหน เขาจึงได้สลายพลังงานที่หุ้มของดาวให้เบาบาง เพื่อให้ยานอวกาศของโลกเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของดาวอังคารได้อย่างปลอดภัย และเพื่อให้มนุษย์โลกได้ทำการศึกษาบางอย่างบนพื้นผิวของดาวอังคาร ว่ามีร่องรอยของสิ่งมีชีวิตอยู่ ส่วนยานอวกาศมาพาธไฟเดอร์จะมีชะตากรรมเช่นไรก็โปรดติดตามในลำดับถัดไป ในตอนที่ แปด ค่อนข้างจะยาวนิดหนึ่งนะคะ ภาพที่ insert บางภาพอาจจะต้องเซ็นเซอร์ เพราะว่าจะติดลิขสิทธิ์ ขอบคุณที่ติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ